สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ครับสำหรับ อี พี พิเศษนี้ฮะ อี พี นะฮะ จัดให้ชื่อว่าอะไรดี แผงจรแล้วกันนะ จัดให้ว่าแผงจรพระเครื่องแล้วกันครับ มาลุยกันพี่สำหรับวันนี้ครับ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นานๆจะมีให้ทีพี่นะฮะ นานๆผมจะหามาให้ทีนะครับ ถ้าได้มาก็จะมาแบ่งปันพี่น้องในราคาเริ่มต้นนะฮะที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมจัดส่งนะครับ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมจัดส่งพี่ เดี๋ยวมาชมกันพี่ว่าวันนี้มีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ บอกเลยว่าใครไวใครได้นะพี่นะ ใครไวใครได้พี่ มาลุยกันครับ ถ้าหากสนใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรนะครับ พี่จำ อี พี ไว้เลยนะครับว่า อี พี เลขที่เท่าไหร่นะฮะ ที่มีเขียนชื่อชื่ออยู่นะครับ แล้วก็จำจำอันดับนะฮะ อันดับพระของเรานะฮะ จำไว้นะพี่นะ โอเคพี่ หรือจำชื่อรุ่นหรือจำเนื้อไว้ก็ได้นะครับ เรามารายการที่หนึ่งเลยพี่ รายการที่หนึ่งครับ มาเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ บุญญกโมเลข code number เก้าสาม เนื้ออัลปาก้า รุ่นรวมพุทธคุณ เก้าเก้า นะฮะ แท้ทันหลวงปู่แน่นอนนะฮะ องค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาเขียวเต็มสูบเลยนะครับ รายการนี้เปิดขอเปิดแบ่งปันพี่น้องที่นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ผมเปิดผมแกะให้ดู นี่ฮะ ความสวย นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห เนี่ยแกะซีลมาสวยๆเลยพี่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่นะฮะ ลงยาเขียวเหนียวซับครับ รายการที่หนึ่ง ต่อมารายการที่สองครับ รายการนี้นะฮะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เลข code number หนึ่งศูนย์ห้านะครับ เลข code number หนึ่งศูนย์ห้าครับ นี่ฮะ ผมแกะให้ดูนะครับ รายการที่สองนี่ นี่ฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่ นี่ฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะ เหรียญสวยๆอย่างนี้เลยครับนะ รายการที่สองนะครับนะ ร้อยห้าสิบบาทนี่รวมจัดส่งกันนะพี่นะ <laughs> รวมจัดส่งนะถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ถ้าแนะนำนะพี่นะ ฝากอยากผมขอบ้านทั้งสองคนก็กำลังดีนะพี่นะ แต่หนึ่งหนึ่งหนึ่งองค์ก็ได้ผมไม่ได้ว่าพี่นะ ถ้าสององค์นั้นกำลังดีพี่นะ กล่องละสามร้อยอะไรเงี้ยนี่ฮะ มาองค์ที่สามพี่ โอ้โห รายการนี้ไม่ทั่วไม่รู้ไปพี่นะ รายการนี้เป็นกระไหล่เงินด้วยนะครับ รายการนี้เป็นกระไหล่เงินพี่ เลขค้นเบอร์หมายเลขสามนี่ฮะ หลงอยู่องค์หนึ่งฮะ นะฮะ ลงยาน้ำเงินด้วย โอ้โห นะ หมายเลขสาม ลงยาน้ำเงินนะฮะ ซื้อผมไปร้อยห้าสิบบาท พี่เอาไปต่อสามสี่ร้อยได้นะ ผมบอกครั้งนี้เลย นี่ฮะ พี่เอาไปต่อได้นะฮะ ราคานี้นะครับ ราคานี้ช่วยกันแชร์ด้วยพี่ นี่ หน้าคมๆพี่นะฮะ ช่วยกันแชร์ผมด้วยนะ แต่คนติดตามพี่ <coughs> นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสามพี่นะกอไก่นะครับ <coughs> นะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันพี่นะ น้องฝากไว้กันนี่ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่รายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับโอ้โหรายการนี้ สว่างมากนะครับผิวสว่างมากนะฮะ ตัดแป๊บนะพี่นะ รายการนี้น่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะ รายการนี้น่าเป็นเนื้อมหาชนวนลงยาส้มนะฮะ นะฮะสวยนะพี่นะโอ้ลงยาเต็มนะลงยาเต็ม เลขค้นเบอร์พี่นะครับเลขค้นเบอร์อยู่นี้ฮะ หนึ่งเจ็ดเก้านะฮะตอกชอชัดเจนพี่นะฮะตอกชอคือเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่นะปีเก้าเก้านี่ฮะ ตอนอายุปู่เก้าเก้าเก้าปีนี่ฮะนี่แท้ทันหลวงปู่แน่นอนพี่รุ่นหลวงพุทธคุณนะครับรายการที่พี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับนะ <coughs> ต่อมาพี่นะฮะต่อมาเป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้านะครับเป็นอ่า หลวงพ่อพัดเหมือนกันครับรายการที่ห้านะครับรายการนี้เป็นเนื้ออาบาก้าลงยาน้ำเงินพี่ นะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสองห้าเลยครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งสองห้าต่ออชัดเจนครับนี่ นะครับสวยๆเลยนี่ฮะด้านหลังเสือ นี่ฮะ นี่ฮะองค์ละร้อยห้าสิบบาทพี่นะองค์ที่ห้านะครับองค์ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ นี่ฮะ ถ้าใครเหมาหมดนะได้นะพี่นะเหมาหมดอ่าผมคิดเจ็ดร้อย เหมาหมดห้าองค์นะคิดเจ็ดร้อยพอพี่นะครับ ต่อมารายการที่ได้เหมาหมดห้าองค์เจ็ดร้อยพอต่อมารายการที่หกครับ ต่อมารายการที่หกครับพี่ รายการที่หกนะครับเป็นรุ่นอันนี้ฮะ เป็นของหลวงปู่จือนะครับนะรุ่น มงคลเศรษฐีนะครับ เดี๋ยวผมตัดแป๊บนะพี่นะ ขออนุญาตตัดแป๊บ นะครับตัดสามองค์เลยนะมีหลวงปู่จือมีมาให้สามองค์นะพี่นะครับ นี่สวยๆเลย มาเป็นเนื้อทองทิพย์ก่อนแล้วกันพี่นะรายการที่หกมาเป็นเนื้อทองทิพย์เลย โอ้โหพี่ สวยเลยนะครับเนื้อทองทิพย์อย่างเงาครับ ลงยาม่วงเลขโค้ดเบอร์สองสามด้วย นะฮะเลขโค้ดเบอร์สองสามพี่สองร้อยรวมส่งพี่ชาย นะครับหลวงปู่จือนะฮะขอสองร้อยรวมส่งพี่ <coughs> ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่แปดเอ้ยเจ็ดพี่นี่ รายการที่เจ็ดโหสวยนะ นี่ฮะรายการที่เจ็ดก็สวยพี่เลขโค้ดเบอร์สี่สี่ด้วยนะสองร้อยเหมือนกันพี่ชาย นะครับสองร้อยเหมือนกันพี่นะ สวยๆครับสองสองร้อยได้มาสามองค์พี่วันนี้ได้มาสามองค์ผมเคยเอามานะเมื่อก่อนเคยเอามาอยู่ นะครับก็เปิดสองห้าสามร้อย นี่ครับนี่องค์ที่โอ้โห อันนี้นะเลขแปด เลขแปดด้วยครับพี่นะพี่ดูหน้าคมนะพี่ดูหน้าคมคมโอ้โห หลงมายังไงครับพี่นี่ หลงมายังไงครับพี่เลขคนเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวด้วยนะผมขอสองร้อยห้าสิบได้ไหม ขอห้าสิบบาทพอพี่นะขอสองร้อยห้าสิบบาทเลยกันสวยมากนะพี่สวยมากนะอัปปาก้าซาตินนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้า เนี่ย รายการที่เก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินเตชะธรรมโมนะฮะรุ่นเจริญพรรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเลยนี่ฮะ หลวงพ่อเงินเตชะธรรมโมรุ่นแรกเก็บได้เก็บที่รุ่นแรกนะครับหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกให้ด้วยนะ ผมจำไม่ผิดแน่นอนนะครับผู้นะหลวงปู่ศิลาพุทธาภิเษกให้ด้วยนี่ร้อยห้าสิบบาทพี่นะรายการที่เก้าครับนะกระไรเงินด้วยนะฮะ <coughs> ต่อมารายการที่สิบครับนะ นะฮะรายการที่สิบเป็นกระไรเงินลงยาแดงเหมือนกันครับนะเลข code number นี่ฮะสองห้าเลข code number สองห้าเนี่ยชุบเงิน นะฮะ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะฮะเป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่เลข code number สองศูนย์นะฮะ นี่ก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับ นะช่วยอุดหนุนสักอ่าสักคู่นึงพี่เนาะสักสามร้อยอย่างเงี้ยพี่เนาะ <laughs> ต่อมาพี่เป็นเลขห้าด้วยโอ้โหรายการที่เป็นชุบทองเลขห้านะครับชุบทองเลขห้าน้องขอสองร้อยได้ไหมพี่นะฮะหน้ากากผิวลุ้งด้านหลังด้วยนะฮะขอสองร้อยแล้วกันพี่องค์นี้นะครับนะ รายการนี้นะฮะเป็นรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับนะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาติพี่เลข code number สองห้านะฮะขอสองร้อยบาทแล้วกันพี่นะครับสองร้อยบาทแล้วกันพี่นะรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่เนื้ออัลปาก้าลงยาน้ำเงินพี่นะเลข code number สามเก้าเอาไปร้อยห้าสิบ นะครับรายการนี้เอาไปร้อยห้าสิบพี่รายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้าพี่นะเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากนวะหรือเปล่าพี่นะเลข code number หมายเลขเก้าด้วยเออทองแดงผิวไฟหน้ากากนวะหรือเปล่า นะหรือจากผิวรุ้งพี่เหมือนนวะนะเลข code number หมายเลขเก้าตัวเดียวหลักเดียวด้วยนะผมขอสองร้อยพอเลขเก้านะครับ ต่อมาครับ ต่อมารายการที่สิบหกโอ้โหที่สิบหกนะมาเป็นทองแดงผิวไฟหน้ากากเพชรเสมือนจริงนะครับนะผมขอเลข code number สี่ห้าผมขอที่สามร้อยพอนะฮะน้องขอที่สามร้อยพอพี่รายการที่สิบหกนะฮะต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดนะเป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะเลข code number หนึ่งหกนะฮะเลข code number หนึ่งหกนะครับมันเป็นเพนเสมือนจริงครับผมขอสามร้อยพอ นะครับรายการนี้ขอสามร้อยพอพี่นะฮะรายการที่ สิบแปดนะฮะไอ้สิบเจ็ดใช่ไหมพี่นะ สิบเจ็ดสิบเจ็ด อันนี้สิบหกนะพี่โทษทีพี่อันนี้สิบหกอันนี้สิบเจ็ด <coughs> ต่อมาครับรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงครับเป็นเต่าหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเต่าหลวงปู่โต๊ะอ่าเป็นรุ่น นี่ฮะรุ่นรวยปลดหนี้อ๋อรุ่นรวยปลดหนี้นะครับ เลข code number หนึ่งศูนย์นะฮะเลข code number หนึ่งศูนย์ นะครับรายการนี้ขอ อ่าสองร้อยพอพี่นะรวมจะส่งด้วยเนื้ออัปปาก้าห้าสร้างห้าสิบเก้าเหรียญ นะครับต่อมาครับรายการที่สิบเก้า รายการที่เก้าครับลงยาข้างในธงชาติพี่นะขอบธงชาติโอ้โหลงยาสวยๆเลย นะฮะลงยาเต็มระบบเลยนะฮะ นะนี่จะสร้างร้อยสิบแปดองค์นะครับนะ อยู่ซีนเดิมเลยนี่หว่าพี่นะอยู่ซีนเดิมเลยนะ นี่ฮะเอาไปพี่สองร้อยนะครับ ต่อมาพี่รายการที่ ยี่สิบ รายการยี่สิบพี่เนื้อทองทิพย์ลงยานะฮะข้างในน้ำเงินขอบขาวนะขอบนอกแดงนี่ฮะ เอาไปสองร้อยพี่ถ้าใครรับสามองค์เนี่ย ผมขอ ห้าร้อยผมปิดให้ ขอห้าร้อยพอนะครับนะสามรายการนี้ ต่อมาการยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดเป็นดวงนาคาพี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะฮะองค์นี้ขอสองร้อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รายการนี้นะฮะรายการต่อมาครับ รายการยี่สิบสองก็สองร้อยบาทเหมือนเดิมพี่เนี่ย นะดวงนาคา ต่อมาก็ รายการยี่สิบสามนะครับ รายการยี่สิบสามจะเป็นรุ่นนี้พี่ นี่ นะเหรียญเปิดโลกสำเร็จร่ำรวยเงินทองหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะฮะวัดโคงวัดโคกแดงนะครับจังหวัดสระบุรีพี่แวะไปกราบไหว้ได้นะครับมีรูปนะฮะรูปปั้นหลวงปู่อยู่นะครับหลวงปู่สำเร็จนะครับ นะครับรายการนี้เป็นอ่า อ่าสองกษัตริย์นะพี่นะปั๊มตะกรุดเงินตรงอ่าตรงจีวรนะพี่ตรงสังฆติเนี่ย นี่ฮะเอาไปพี่นะครับผมแบ่งให้องค์ละสามร้อยบาทนะฮะ สามร้อยบาทเอาไปเลยบูชาเลยพร้อมเลี่ยมด้วยนะฮะ นี่ก็สามร้อยพี่นี่ รายการยี่สิบสี่สามร้อยพร้อมเลี่ยมเอาไปเลยพี่นะครับหมดแล้ว แล้วก็ยี่สิบห้า นี่ฮะยี่สิบห้าสีนี้นะพร้อมเลี่ยมพี่เอาบูชาได้เลย ยี่สิบหกเป็นชนวนตะกรุดเงินนะฮะเอาไปยี่สิบหกนะครับ สามร้อยหมดเลยพี่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นแบ็คทองนะครับยี่สิบเจ็ดเป็นแบ็คทองครับสวยๆเลยพี่ไปซื้อเปล่าๆก็สี่ห้าร้อยเชื่อผมดินะ นี่ครับยี่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้ก็มีแบ่งมาที่พี่นะยี่สิบเจ็ดรายการพี่ก็ราคาเบาพี่นะครับนะสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะชอบองค์ไหนก็ปิดเข้าได้ที่ไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะพี่อุดหนุนนะฮะเป็น อี พี พิเศษให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาอ่า อี พี พิเศษมาแบ่งปันพี่น้องนะครับใครไวใครได้พี่นะขอบคุณมากพี่นะครับพระสวยก็มาฝากติดตามน้องด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับ